สวัสดีเจ้า แวะไปเดินกาด ไปได้หูหมูต้มมา ก็เลยว่าจะมาเยียะยำหูหมูต้มกิ๋นกั๋น ยำเมาะๆ สักกำเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่นะ เหมาะขนาด เครื่องยำมันก็จะมีบ่นัก ได้หูหมูมา เฮาก็เอาหูหมูมาหั่นก่อน ส่วนเครื่องมันก็จะมี หอมแดง จะไคร้ พริกแดงจินดา แล้วก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็มีมะนาว ก็เอามาซอยเตรียมไว้ แล้วก็มีใบสะระแหน่ เฮาก็เด็ดเป๋นใบๆ ไว้ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาเยียะน้ำยำกั๋นก่อน ใส่น้ำต๋าลทรายลงไปสักหน้อย แล้วก็ซวกน้ำป๋าใส่ลงไปเลย เฮาจะยำครบรสเลยเนาะ แล้วก็ใส่เจ๊ชูลงไปสักหน้อย เพิ่มความนัว ยำหูหมูต้มนี่นะ เมินนานได้กิ๋นนี่มันก็ตึงเหมาะขนาด ยำแบบง่ายๆ แบบมะเก่าเนี่ย ใส่จะไคร้ลงไปมันตึงหอมอะ แล้วเฮาก็เอาหูหมูต้มตี้เฮาซอยไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย เวลาเลือกซื้อ เฮาก็เลือกซื้อหูตี้มันบ่ต้องใหญ่ล้ำ ถ้าใหญ่ล้ำมันจะแข็งแล้วมันก็จะเหนียว ใส่หูหมูต้มลงไปละ เฮาก็จะใส่เครื่องลงไปเลย ใส่พริกลงไป พริกก็จะใส่พริกจินดาแดง แล้วก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็จะไคร้ แล้วก็หอมแดงซอย หอมแดงซอยนี่เฮาก็ใส่ไปนักๆ เลย แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไป ชอบส้มๆ ก็ใส่ไปนักๆ ช่วงนี้มะนาวก็บ่แปง ดูต่างใส่เนาะ เฮาก็บีบใส่ไปนักๆ เลย แล้วเฮาก็ใส่ใบสะระแหน่เพิ่มความหอม ใส่ไปนักๆ เลย ยำหูหมูนี่นะ ขาดบ่ได้เลยเด้อ จะไคร้กับสะระแหน่นี่นะ บ่อั้นมันบ่หอม มันบ่ลำ กนคลุกเคล้ากู้อย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เนี่ยหันก่อ เมื่ออี้ก็ได้แล้วนะ ใส่กู้อย่างลงไป แล้วก็กนเลย เนี่ย เหมาะขนาดเลยนะ โอ้ย นึ่งข้าวฮ้อนๆ เนาะ กิ๋นตวยนี่นะ มันตึงเหมาะ หอมมะนาวขนาดเลยนะ เนี่ย โอ้ย น่ากิ๋นขนาดเลย วันนี้เฮาตึงยำครบรสเลยนะ สามรสชาติเลย มันมีรสชาติส้ม เก็มตวยมา แล้วก็เผ็ดน้อยๆ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย เนี่ย หันก่อ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ เวลาเฮาหั่นหูหมูเนาะ เฮาก็หั่นบางๆ บ่ดีหั่นชิ้นใหญ่ล้ำ แล้วบ่ดีหั่นหนาล้ำ เวลาเฮากิ๋นมันจะได้กิ๋นง่ายเนาะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ สุกละ ปะ กิ๋นข้าวกั๋น